เรื่องของเรื่องที่เกิดมาที่ดรวันวิชิตต้องออกมาพูด ก็คือว่ามันมีคลิปกันว่าเหตุปะทะกันวันแรก
อืม
อ่ะยี่สิบหกเนี่ยอันวาอิบราฮิมสั่งให้หยุดอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาประชุมกันที่กัวลาลัมเปอร์
ใช่ใช่ อ่า ครับ
ใช่ไหมยี่สิบเจ็ด หกชั่วโมงแรกหลังจากที่ปะทะกัน หลังจากที่เขมรนะยิงแบบยิงมาใส่พลเรือน ยิงใส่วัดโรงเรียนโรงพยาบาล
อืม
ปั๊มน้ำมันเซเว่นอีเลฟเว่นปรากฏว่าสถานการณ์วันนั้นเนี่ยเราก็สู้เหมือนกัน
ครับ
เราก็สู้ ทีนี้พอเราสู้หกชั่วโมงแรกของการปะทะกันเนี่ยมีตัวละครตัวหนึ่งสั่งให้แม่ทัพกุ้งคือแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยบอกหยุด
อ่า หยุด
ให้ทุกคนหยุด
หยุดยิง
หยุดอ่าปรากฏว่าแม่ทัพภาคที่สองบอกเราเข้าเกียร์หนึ่งแล้วเราไม่หยุดแล้วเราไปแล้ว
ผมเดินหน้าแล้ว
แล้วเราก็ต่อรองกันไปไอ้ข้างหน้าก็เดินไปข้างหน้า
อ่าครับ
อ่าข้างหลังก็ต่อรองต่อรองไปสองสามวันจนถึงวันที่ยี่สิบหกที่อันวาบอกว่าเอาละเรามาเจอกันที่กัวลาลัมเปอร์
อ่า
คำถามคือใครคือคนที่สั่งให้แม่ทัพกุ้งหยุด
เนี่ยเขาอยากรู้กันนะ
แล้วอยู่ดีๆแม่ทัพกุ้งทำไมมาเพิ่งมาพูดวันนี้
เออ ใช่
ทำไมเพิ่งมาพูดเขาบอกว่าวันวิชิตถามว่าทำไมแม่ทัพเพิ่งพูดแม่ทัพก็บอกวันวิชิตว่าก็เจ๊ป๋องก็เพิ่งถาม
อืม
<laughs> ว่าอย่ามาอย่ามาโยนใส่เจ๊อย่าอย่าพี่
<laughs> เดี๋ยวโยนใส่เจ๊
พี่ป๋องไม่เกี่ยวพี่ป๋องพี่ป๋องไม่เกี่ยวด้วยเลยนะพี่ป๋องไม่เกี่ยวไปดูจากบุญนิยมทีวีวันนั้นน่ะเป็นวันเขาเป็นวันมหาปวารณาครั้งที่สี่สิบสามซึ่งวันมหาปวารณาของทุกๆปีเนี่ยเขาจะมอบรางวัลให้กับผู้ที่เขาเรียกว่า
ครับ
หยาดน้ำใจ
เนี่ยนี่นะฮะของจริง
หยาดน้ำใจจากใจจากใจจริงของชาวบุญนิยม
เดี๋ยวกล้องซูมหน่อยได้ไหม อืม
เอ่อเชิดชูบูชาเชิดชูบูชาคนดีอ่ะ คือโดยโดยโดยหยาดน้ำใจเนี้ยเป็นเป็น แรงบันดาลใจมาจาก
นี่นะครับ
พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่านบอกในบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่มีใครทำให้ทุกคนเป็นคนดีทั้งหมดได้การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุข
โอ้พี่พลตรีจำลองไปด้วยเหรอ
เรียบร้อยจึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ที่การสั่งส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวายได้มาจากพระบรมราโชวาทนี้เขาก็เลยทำโครงการหยาดน้ำใจทุกปีก็จะมอบหยาดน้ำใจก็คือจะเป็นจะเป็น
เออ อืม
รางวัลหยาดน้ำใจซึ่งอยู่ในกล่องไม้ธรรมดาเลยนะคะแล้วก็เขียนว่าหยาดน้ำใจจากใจจริงที่จริงใจของชาวบุญนิยมขอเชิดชูบูชาคุณผู้มีหยาดน้ำใจปีนี้ก็จะมีศาสตราจารย์จรัญดรจรัญภักดีธนากุลซึ่งท่านมารับก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เรามาไม่ตรงกันพอวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีพลโทบุญศิลป์พัดกลางอดีตแม่ทัพภาคสองกับคุณอัญชลีไพรีรักษ์คนสวยก็สองคนก็ไปรับรางวัลหยาดน้ำใจอ่า
ครับ อ๋อ อ่าอ่า ครับ เนี่ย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 เห็นไหมในภาพเนี่ยอืม
อันนี้ไปรับรางวัลจากพลตรีจำลองศรีเมืองนะคะ
ที่ถืออยู่ในมือนะครับ
ใช่ที่ถืออยู่ในที่ที่ถืออยู่ในมือนะคะก็ไปรับรางวัลหยาดน้ำใจฉันก็แต่งชุดเป็นเป็นชาวอโศก
อ๋อ
ใช่ไหมชาวอโศกหน้าไม่แต่งแป้งไม่ทาล้างหน้าแล้วก็มาเลยจ้า
เออ สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ชา
อื
สระผมสระผมด้วยยาสระผมมะกรูดรองนา
ครับ
แล้วก็มาเลยอ่า
พลตรีจำลองสุขภาพแข็งแรงดี
แข็งแรงดีจำพี่ปองได้จำพี่ปองได้เรียกอัญชลีไพลีลักษณ์อืม
เหรออ๋อ โอ้โหจำชื่อนามสกุลได้โอเคเลย
ใช่ แล้วใส่เสื้อใส่เสื้อชาวอโศกค่ะใส่กางเกงธรรมดาค่ะแล้วก็พี่น้องอโศกเรารับรางวัลก็รับจัดงานเรียบง่ายมาก
ครับครับ อืม
แล้วก็พลโทบุญสินท่านก็พูดนะคะนั่งพูดกันอยู่อย่างเงี้ยนั่งพูดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะชาวชาวสันติอโศกทั้งหลายนะคะชาวอโศกเสร็จแล้วก็ถ่ายทอดออกทางบุญนิยมทีวี
อ่าครับ
ใช่ไหมทีนี้อาแซมดิงก็บอกว่าไหนๆท่านแม่ทัพมาแล้วก็อยากให้ท่านพูดไหนๆพอพี่อัญชลีมาแล้วก็อยากให้ท่านพูดด้วยก็อยากจะลองคุยคุยกับท่านแม่ทัพดูด้วยให้พี่อัญชลีคุยด้วยท่านพอรับรางวัลเสร็จแล้วท่านก็มาพบปะพี่น้องชาวอโศกนะคะแล้วก็ขึ้นบนเวที
อืม
จากนั้นพี่ปองก็เนี่ยนะคะนกเขาไป พี่นกเขาไปพี่ตั้มไปนะคะคือพี่นกเขาพี่ตั้มเนี่ยเขาจะต้องไปไปร่วมงานทุกงานของ
อ๋อ
ชุมชนอโศกเราถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ
แล้วพลตรีจำลองท่านก็กลับที่พักนะคะ
ท่านเดินไม่ไหวแล้วใช่ไหมฮะ
ท่านก็สุขภาพงานดีเนี่ยก็ ก็นั่งทีนี้พวกเราเนี่ยพวกเราเหมือนพระอาจารย์
อืม
คือพี่บอลจะไม่นั่งข้างแม่ทัพพี่บอลจะต้องเอานกเขาเนี่ยมานั่งขั้น อ่า
แล้วไปเบียดกันทำไมสามคน
เออ มีคนถามว่าเป็นอะไรวะ <laughs> พี่ปอง
เนี่ยมันเบียดกัน
เอออันนี้พี่ปองพอดีพี่ปองลุกขึ้นไปไปกราบ คุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเคย
ครับ
รักษาโรคภูมิแพ้พี่ปองก็เลยก็เลยไม่นั่นก็เลยให้ให้ให้นกเขาเนี่ยมานั่งขั้นกลางขั้นกลางระหว่างพี่ปองกับแม่ทัพ
อ๋อ อ่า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 
คือและอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆที่เขาเริ่มเกริ่นรายการนี้นะคะ
ครับครับครับ
หลังจากนั้นก็ก็ขึ้นบนเวทีขึ้นบนเวทีแล้วก็ขึ้นบนเวทีพี่ปองก็ถามก็เริ่มต้นพี่ปองก็ถามสารทุกข์สุขดิบก่อนแล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าการเดินการเดินทางไป การเดินทางไปไปบรรยายในที่ต่างๆรับมือกับคนคิดเห็นต่างอย่างไรรับมือกับสถานการณ์สำหรับคนเห็นต่างอย่างไร
อืมอืม
ท่านก็บอกว่าความจริงเท่านั้นอืมที่จะ
อ่าสู้ได้
สู้ได้ใช่ไหมคะทีนี้พอท่านก็พูดจบปุ๊บพี่ปองก็ถามถึงเรื่องของ
อืม
เรื่องของของคำสั่งหยุด เพราะเราเป็นนักข่าวเรารู้ว่ามันมีคำสั่งหยุดยิงคำสั่งหยุดยิงเราก็ถามว่า
อ่า ใช่ใช่
เอ่อเรื่องคำสั่งหยุดยิงเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
เอ่อพี่ไม่ได้ถามว่าใครสั่งนะพี่ถามว่า
มันมาได้ยังไงก่อน
ตอนที่มีคำสั่งหยุดยิงเนี่ย
เออ
ท่านรับมือกับคำสั่งนี้ยังไง
ตอนนั้นพี่หมายถึงคำสั่งหยุดยิงมาที่ยี่สิบสี่ถูกไหม
พี่พูดถึงสองคำสั่ง
หนึ่ง
ในก็คือ วันนั้นน่ะที่เราจากกัวลาลัมเปอร์เนี่ยตอนแรกจะให้ให้ให้หยุดยิง
อ๋อตอนเที่ยงคืน
ให้ที่จะหยุดยิงตอนหกโมงเย็นก่อนหกโมงเย็นแล้วก็ยิ่งเป็นเที่ยงคืนเที่ยงคืนมันไม่หยุด
อ่าเที่ยงคืนเที่ยงคืนอ่าหกโมงเย็นแล้วขอเลื่อนอ่าใช่ใช่ ใช่
เราก็ยิงตะลุมตะลุมบอลไปถึงจนถึงหกโมงเช้าเราก็บอกให้หยุดมีคนสั่งให้หยุดตอนหกโมงเช้า
อืม อืม อืม
พี่ถามสอง
สองคำสั่ง
เออเพราะมันจะมีมันจะมีกี่คนที่จะสั่งอ่ะ
อืม มีอยู่คนเดียว
เออเพราะฉะนั้นพี่เลยถามคำสั่งหยุดยิงเนี่ยในสองสถานะ
อ่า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 
อ่าพี่ก็คิดว่าเออในแบบว่าเข้าใจกันอ่ะเนาะเออพี่เลยพี่เลยพี่เลยถามท่านไงว่า
อ่า
เที่ยงคืนวันนั้นใช่ไหมท่านบอกไม่
อืม ไม่
หกชั่วโมงแรกหลังปะทะกัน
มันพลิกกลับมาอีก
เฮ้ย
โอ้
พอหกชั่วโมงแรก
อันนี้ประเด็นใหม่เลยนะ
ไอ้เราไอ้เรายังไอ้เราเนี่ยเราเนี่ยไอ้ความรู้สึกเรานะพี่โต้งว่าคำการเจรจากวาลาลัมเปอร์เนี่ยมันเป็นการการเจรจาอย่างเป็นทางการ
อ่า ใช่
ที่โลกรับรู้
ใช่
แล้วเที่ยงคืนเนี่ยมันไม่หยุดยิง
ครับ
มันกลับยิงตะลุมบอลชิบหายไปโป่งอีกคือบอกให้หยุดมันไม่หยุด
อืม
เราก็สู้ตายใช่ไหมวันนั้นเราก็สู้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 จนถึงเช้าตรู่เลย
ใช่ อ่า
ก็มีคนสั่งบอกว่าให้หยุดพี่เนี่ยพี่เนี่ยรู้สึกเลยว่าคำสั่งเช้าวันนั้นเนี่ยมันเป็นคำสั่งที่ใช้ไม่ได้
อ๋อพี่ไปเก็ตตรงนั้น อืม อ่า
เราจะต้องเอาให้จบ
ทหารเขากำลังรุกอยู่
เราต้องเอาให้จบในวันนั้นใช่ไหมแต่พอพอพลโทบุญสินพูดพาดการพูดว่าคำสั่งหยุดยิงมันคือยี่สิบสี่กรกฎาคมแล้วหลังจากปะทะไปหกชั่วโมงแรก
อืม ใช่ครับ อืม ซึ่งมันเข้าทางเขมรเลยนะพี่
หกชั่วโมงแรกเฮ้ยคิดดูว่าตะลุมบอลกันไปอ่ะหกชั่วโมงแรก
เออ เออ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 
แล้วบอกให้หยุด ก็แสดงว่าเรารุกไปแล้วถูกไหม
ใช่ไอ้หมอนั่นน่ะไอ้หมอนั่นน่ะไอ้หมอ
เออเราลุกไปแล้วแล้วคนนี้แล้วก็มีคำสั่งว่าให้หยุด
ใส่ อืม
ไปฟังคำถามนี้จริงๆจากบุญนิยมทีวีค่ะ
ครับ
เรียบร้อยภูมิมะเขือเรียบร้อยดีสวยมากสวยมากเลยนะคะ
ครับ
พอฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเห็นทางไปพระวิหารอืม
ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นไทยฝั่งข้างหน้าก็เป็นเขมร
ครับ
สูงมาก
ครับสูงมาก
ท่านอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนคะในช่วงเวลาสู้รบกัน
ก็อยู่ที่นั่นตลอดนะครับตลอดการสู้รบก่อนสู้รบอีกครับ
ค่ะ
ยิ่งสู้รบต้องอยู่มันเป็นเหตุผลที่ทำให้โทรศัพท์หาย
อ๋อ
นักข่าวก็ตำหนิผมโทรไปไม่ติดสักทีน้อยใจแบบว่าโทรศัพท์หายแล้วแม่ทัพ ไม่รู้เป็นไรเขมรก็เลยบอกว่า อาร์ ไอ พี แม่ทัพกุ้งตายแล้ว
ตายแล้ว
ถูกจรวด แปดสิบลำกล้องเขมรตายหาซากไม่เจอว่างั้น
อ่า
ก็เลยเดือดร้อนเลยบอกว่าจะเงียบไปเดือดร้อนต้องออกมาถ่ายคลิปตัวเองว่าผมยังไม่ตาย เขาไม่ให้เปิดโทรศัพท์ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเปิดโทรศัพท์เนี่ย พิกัดมันจะไปขึ้นที่จรวดเขมร
ค่ะอ๋อ
ผมนี่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขานะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าในคอจะมีพระของหลวงปู่ศิลาอยู่ก็ตาม
ค่ะ
ผมก็ปิดไว้ก่อนดีกว่ามั้ง
ท่านท่านท่านในช่วงที่ที่แบบ ลุตะลุมบอลกันเนี่ยที่มีข่าวว่าเขาบอกว่าให้หยุดจริงไหมคะให้ถอยเนี่ยจริงไหมคะ
หกชั่วโมงแรกให้หยุดครับ
หกชั่วโมงแรกให้หยุด
ตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลยหกทุ่ม
หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกวันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลย
ขอร้องให้หยุดเพราะ
เขาเขาอยากให้หยุด
<laughs> และแล้วแล้วแล้ววันนั้นทหารมารับฟังว่าให้หยุดแล้วยังไงฮะ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
ขอไม่หยุด สัปตาอา ทหารก็เดินหน้าต่อไป
<laughs> ผม ผมขอร้องผู้บัญชาว่า ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วแล้วตอนที่ท่านไม่หยุดเลยเนี่ย คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาไปตั้งหลักใหม่ครับ
ตั้งหลักไหม
ครับ ก็แค่นั้นแหละครับก็ถ้าหยุดถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
คือคือทหารไม่ฟัง อืม อืมอืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
ได้ได้เคยถามไหมคะว่าทำไมถึงสั่งให้เราหยุดในวันที่เราต้องตะลุมบอลนะคะ
ผมคิดว่าผิดแผนเขมรครับ
ผิดแผนเขมรก็คือเขาคิดว่าเขาจะต้องทำตามแผนเขมร
ครับ ครับ
ทำตามคำสั่งเขมร
ครับ
เขมรสั่งมา
ก็ไม่ทราบครับ
<laughs>
ผมว่าเขมรเขาเขาเคยทำแบบนี้แล้วเข้าทางเขาไงครับ
ค่ะ
เขาก็จะเอาเรื่องนี้ขึ้นศาลโลก
ค่ะ
ขึ้นศาลโลกเสร็จ ประเทศไทยบุกเขาเห็นไหม ตายไปสามคนแล้วนี่ แล้วก็เขางั้นเขาขอประท้วงเอาแผ่นดินคืนสามปราสาทกับหนึ่งพื้นที่
ค่ะ
นี่สูตรของเขา
ค่ะ
แม่ทัพกุ้งก็เสือกไปรู้อีกที่นี่ รู้แผนเขาอีก
เออ
ก็เลยไหนๆสามพื้นที่นี้กูก็ไม่ให้หรือกูเอาคืนอีกเพิ่มเติมแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็รอ
ต้อง ต้องจดตอนที่เขาบอกให้หยุดเนี่ยคนที่สั่งลงมาเนี่ยนะมันต้องสั่งลงมาเป็นทอดๆถูกไหมคะ
ครับ
ลงมาเป็นทอดๆทอดที่หนึ่งเนี่ยที่เขารับคำสั่งแล้วเขากล้าที่จะมาบอกว่าให้หยุดเนี่ย ทอดนั้นน่ะเขาไม่กั้นไว้ก่อนแล้วว่าเออคุณภูมิธรรมอย่าอย่าหยุดเราอย่าหยุด ไม่ใช่เนาะ
ผมไม่ทราบนะครับ
<laughs>
คือ คือเขาอาจจะมองผู้ใหญ่บ้านเราอาจจะมองว่ากลัวสูญเสียกลัวลูกน้องเราอาจจะมองในแง่ดีนะครับ
เออ
มองบวกว่า กลัวลูกน้องเราบาดเจ็บเสียชีวิต อย่าลบกันเลยน้องพอแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ผม
อืม
คิดต่างกับท่านคือผมต้องการเอาแผ่นดินคืนในสิ่งที่เขามาอยู่นานแล้วเช่นภูมะเขือ
ค่ะ
แล้วก็อยากปิดตาเมืองทมให้ให้เด็ดขาดซะไม่ต้องขึ้นมาอีก
ค่ะอืม
ครับ อันนี้ตาควายด้วยนะครับ
ตอนนี้ภูมะเขือเราได้แล้วตามันทมเราได้แล้วเหลือตาควาย
ครับ ตาควายผมก็คิดเหมือนกันแต่วันนั้นน่ะ เราโยกกำลังมา มาบุกเอาภูมะเขือก่อนเพราะว่าภูมะเขือเนี่ยมันสวยงามมาก
ค่ะ สวยมากสวยมาก
โอ้ยเสียดายไม่เอาทิวทัศน์กูก่อนนี่หรอวะ
เออ
บอกน้องๆให้พวกมึงมาเอานี่ก่อน
เออ
ก็วางแผนร่วมกับน้องๆทหารอากาศ ไปจัดการตรงนั้น พอจะโยกมาที่ตาควายหมดเวลาก่อน ก็เลยเอาละว่ากูอยู่ใกล้ๆมึงนี่แหละ
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังประจันกันที่ตาควายถูกไหมฮะ
นะฮะ
ตอนนี้ตาควายนี่เรายังประจันกันอยู่
ประจันอยู่แล้วก็ พร้อมเมื่อเมื่อเมื่อสั่งเมื่อพร้อมเมื่อไฟเขียว
อืมโอกาสจะไฟเขียว
วันนี้ก็ได้ขอให้สั่ง
รอเอาคืนอยู่
เอ่อตาควายเนี่ยเราคือยังประจันกันอยู่
ครับ
คือคำตอบคือเรายังประจันอยู่ที่ตาควายแล้วเราพร้อม
อืม
สั่งเราก็พร้อม
อืม
คำถามที่พี่ถามต่อไปก็คือว่า เอ่อเมื่อเมื่อเราพร้อมเราประจันกันอยู่เนี่ยคือไม่กระพริบตานะ
อืม
มีการพูดกันว่าท่านท่านไปพูดที่เวทีบางเวทีมีเด็กมีเด็กบอกว่าเราต้องเสียไรนาสาโทบ้านช่องปราสาทอีกสักเท่าไหร่ก็ได้ขอให้เราจบแล้วเราชนะ
อ่า
อ่าจำได้ไหมที่มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งบอกอ่าเราชนะ
ได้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 
ก็ได้ใจคนทั้งประเทศมากพี่ก็ถามว่า
อืม
หลังจากที่มีคำขอร้องเนี่ยจากเยาวชนท่านหนึ่งเนี่ยที่พูดมาถึงเรื่องนี้ท่านเคยคิดเรื่องนี้ไหมว่าเราอาจจะต้องสูญเสียปราสาทตาควายไปสักหนึ่งปราสาท
พี่ถามกันเลยเหรอ
เออเพื่อให้เราได้แบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้มันเสร็จไปสักทีหนึ่ง
อ๋อ
ปฐมประสงค์จะตบมือใหญ่เลย
แล้วก็ตอบว่าไง คือทุกคนอยากได้คืนอ่ะสรุปแล้วใช่ไหมอืม
ผสมปฐมประสงค์จะตบมือตบมือใหญ่เลย ปรากฏว่าท่านก็ตอบว่าก็เราพร้อมเสมอ
อืมครับ
เราพร้อมเสมอ คือแต่ทุกๆทุกๆการการแบบทุกๆย่างก้าวของเราเนี่ย เราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมรอบด้านทั้งหมดด้วย
อืมใช่
คือเราไม่ใช่แบบว่าแบบตะบี้ตะบันตะลุมบอลน่ะถูกไหมอืมเราพร้อมเสมอแล้วพี่ก็ถามต่อไปว่าเออเราเพราะว่าพี่ไปภูมะเขือมาไงคือโชคดีมากว่าที่พี่ไปภูมะเขือกับพี่เป๊ปมา
อ่าใช่ใช่ ก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนหน้านั้น
เออ ก็พี่ก็เลยบอกว่าภูมะเขือเนี่ยทำได้ดีจริงๆท่านก็บอกว่าโอ้โหเราใช้เวลาแบบเหนื่อยมากอ่ะอืมคือสู้ตายอ่ะที่ภูมะเขือ
อืม ใช่ เมื่อกี้ก็มีภาพปรากฏอยู่อืม
สมรภูมิภูมะเขือนะคะทีนี้ก็ถามต่อไปว่าเออพอพอพอ พอคำสั่งมันตกมาแล้วเนี่ยแล้วท่านเหมือนไม่ฟังอ่ะคือระบบระบบมันคือระบบนะเราทำเราทำงานไปดีว่าถ้าสั่งเราไม่ฟังอะยังยังยังมาต่อรองอ่ะ
เออ
หน้าแนวยังคงลุยต่อไปอย่างเงี้ย เขาไม่ว่าอะไรเหรอเขาบอกว่าอ๋อเขาเห็นเขาเห็นเขากลับไปตั้งหลักนะ
เขานี่คือคนนั้นนะ
เออเขากลับไปตั้งหลักซึ่งเราเลยรู้เลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่สีเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะสีเดียวกันคือไม่ใช่เขากลับไปตั้งหลักคือไอ้นี่กลับไปตั้งหลักใหม่เลยเออกลับไปตั้งหลักพี่ก็เลยถามต่อไปถึงเรื่องที่ว่า
ไปคิดมาใหม่อืมไปคิดมาใหม่
งบประมาณที่ถูกส้มโจมตีและงบประมาณ
อ๋อ
เอ่อพรรคส้มซึ่ง ท่านผู้ชมแล้วก็พิธีกรทั้งหลายพี่ๆน้องๆทั้งหลายในประเทศไทยของเรานะอันนี้พี่ปองขอร้องเลยนะว่าคือไม่ว่าคุณจะรักใครชอบใครพรรคการเมืองใดก็ตามที
ครับ
คืออย่าเลือกนักการเมืองอย่าเลือกพรรคการเมืองที่มัน มันคิดร้ายทำลายชาติอ่ะ
อ่า
คือเราอาจจะมีความคิดเห็นหรือหรือชอบนักการเมืองไม่ตรงกันได้
อันนั้นไม่เป็นไร
แต่อย่าเลือกไอ้คนที่มันคิดร้ายทำลายชาติอย่าเลือกมัน
อืม
งบประมาณปีละสองแสนล้านบาทที่พูดกันจังเนี่ยมันเพิ่งจะมาได้ปีละสองแสนล้านแล้วแสนกว่าท่านอธิบายว่าแสนกว่าเนี่ยมันคือน้ำไฟโทรศัพท์เงินเดือนต่างๆนานา
อืมก็เหมือนกระทรวงอื่นแหละ
อ่าเหมือนกระทรวงอื่นแหละ
อ่างบประจำงบประจำ
ทีนี้ไอ้ที่ไอ้ไอ้งบงบสงครามเนี่ยมันไม่เคยมีถ้าเราจะได้รั้วลวดหนามอย่างเงี้ยเราต้องตั้งซื้อยุทธภัณฑ์ต้องตั้งซื้อเอ่อได้รั้วเสื้อเกราะไฟฟืนอะไรเงี้ยต้องตั้งงบซื้ออีกหกเดือนกว่าจะได้มันทันไหมล่ะ
อ่าอ่าครับครับ หกเดือนนี่เร็วนะเร็วเกินไปหรือเปล่ามันต้องปีกว่าด้วยซ้ำไปไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
เออทันไหมล่ะเออมันเออมันทันไหมล่ะเออมันไม่ทันทันมันมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านก็เลยขอร้องว่าพวกบรรดานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยที่จะพิจารณาเรื่องเสื้อเกราะก็ดีเรื่องอะไรก็ดีเนี่ย ขอให้ดูความเป็นจริงและความความเป็นไปได้ด้วยประกอบกันด้วยอะไรอย่างนี้นะคะอืมใช่
อ่า วางตำราไว้ก่อน เอาข้อเท็จจริงมาคุยกันก่อนจะได้รู้ว่าความจำเป็นมันมีขนาดไหนนะครับ
ใช่ใช่ใช่